สวัสดีพี่น้องคนเสื้อแดงที่รักประชาธิปไตยทุกท่านครับ วันนี้ ผมได้เห็นมวลมหาประชาชนพี่น้องคนเสื้อแดงหลายแสนคนผมรู้สึกปลื้มปปิติที่สุดในชีวิตกับพี่น้องครับ พี่น้องครับ พี่น้องที่อยู่เวทีราชประสงค์ 20,000 คนกำลังจะเดินทางมาสมทบกับพวกเราที่นี่ครับพี่น้องครับ และ พี่น้องที่โรงเรียนเทคนิคดอนเมืองพี่น้องเสื้อแดงอีกหลายพันคนจะตามมาสมทบด้วยพี่น้อง พร้อมทั้ง มวลมหาประชาชนคนเสื้อแดงทะลักจากทั่วประเทศรถติดทางด่วนขยับไม่ได้เลยพี่น้อง พี่น้องที่รักครับ เราต่อสู้กันมา7 ปี วันนี้ สถานการณ์นี้ เป็นวันสำคัญที่สุดของพวกเราครับพี่น้องที่รัก เพราะอะไรครับ เพราะว่า เงื่อนไข ที่สถานการณ์ฝ่ายพรรคประชาธิปัตย์เขากำลังขับเคลื่อน ใช้พรบนิรโทษกรรมบังหน้า แต่ถ้าแท้ที่จริงแล้วเขาต้องการขจัดกระบวนการประชาธิปไตยให้สิ้นซากไปจากแผ่นดินไทยครับพี่น้อง เขาคิดว่า วันนี้พี่น้อง คนรักประชาธิปไตยคนรักคนเสื้อแดงและพี่น้องคนเสื้อแดงวันนี้ถูกสลายถูกหลอกแล้วพี่น้องครับเขาคิดว่าเขาทำให้คนเสื้อแดงเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่รักประชาธิปไตยหลอกสร้างความแตกแยกกับพวกเราแต่ไม่มีทางใช่ไหมพี่น้อง คนเสื้อแดงนั้น เป็นคนที่มีจุดยืน คนเสื้อแดงนั้นต่อสู้ยืนหยัดเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจและประเทศเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง เพราะฉะนั้นใครก็ตาม ล้มล้างการปกครองในระบบประชาธิปไตยที่มีนายกยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีพวกกูไม่ยอมอย่างเด็ดขาดใช่ไหมพี่น้อง ออกมาสร้างกระแสว่า วันนี้ชนชั้นสูง ชนชั้นกลางในกรุงเทพออกมากันเต็มกรุงเทพและต้องการให้นายกยิ่งลักษณ์ยุบสภาหรือไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่มีทางสำเร็จอย่างแน่นอนพวกกูไม่ยอมมึงอย่างแน่นอนพี่น้อง พี่น้องครับ เรานิ่งเฉยมาเป็นเดือน เรายอมดูสถานการณ์ เรานอนหลับอยู่กับบ้าน เราอยู่กับที่เพื่อจะดูว่าพวกมึงจะทำยังไงกับประเทศไทย แต่วันนี้กูเห็นพวกเราเห็นแล้วว่าพวกมึงต้องการล้มล้างระบบประชาธิปไตยพวกเราจึงออกมาในวันนี้ พี่น้องครับ พวกเรานั้น ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุข ร่วมเป็นร่วมตายร่วมต่อสู้ เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจของประชาชน เราต้องการรัฐธรรมนูญที่เป็นของพวกเรา เราต้องการประชาธิปไตยเราต้องการความยุติธรรมนี่คืออุดมการณ์อันสูงสุดของพวกเราใช่ไหมพี่น้อง พี่น้องครับ ได้มีการเลือกตั้ง แล้วเราชนะการเลือกตั้ง พี่น้องประชาชน คนเสื้อแดง และคนไทย เลือกพรรคเพื่อไทยเลือกนายกยิ่งลักษณ์มาบริหารประเทศ เราให้อำนาจนายกยิ่งลักษณ์มาเป็นรัฐบาลเราไม่ต้องการฆาตกรมาเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อฆ่าพี่น้องประชาชนเอง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ วันนี้ สถานการณ์นี้ เงื่อนไข ของพรบนิรโทษกรรม ซึ่ง เงื่อนไขในวันนี้กับเงื่อนไขเมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมา มันจบไปแล้ว เงื่อนไขนิรโทษกรรม ได้เข้าไปที่วุฒิ และวุฒิเขายืนยันว่าเงื่อนไขนิรโทษกรรมเขาจะไม่รับร่างนี้ในวาระที่หนึ่ง เพราะฉะนั้น ข้ออ้างบอกว่าให้เอาพรบนิรโทษกรรมออกไปเป็นข้ออ้างที่ไร้เหตุผลความจริงคือต้องการไล่รัฐบาลอย่างเดียวพี่น้อง พี่น้องครับ ผมเข้าใจครับ เห็นใจพี่น้องที่อยู่ในเรือนจำ เห็นใจญาติมิตร เห็นใจเพื่อนร่วมรบร่วมต่อสู้ ที่ร่วมเคียงบ่าเคียงไหลกันมา ตายกันมาเจ็บกันมาพี่น้อง เรารู้ว่ามันเจ็บปวด พี่น้องครับ
รับไรจ็อบเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น ในเมื่อสถานการณ์อย่างนี้ เราต้องหยุดความขัดแย้งหยุดความแตกแยกทั้งหมดสามัคคีพี่น้องคนไทยที่รักประชาธิปไตยทั้งประเทศปกป้องประชาธิปไตยอย่างเดียว เรื่องความคิด ที่ต่าง ของคนในบ้าน ระหว่างเพื่อไทยกับคนเสื้อแดงถือว่าเป็นคนบ้านเดียวกันใช่ไหมพี่น้อง ถึงเราจะคิดต่างกัน แต่พวกเราจะไม่ไปร่วมมือกับศัตรูทำลายระบบประชาธิปไตยล้มรัฐบาลที่มาจากประชาชนอย่างเด็ดขาดใช่ไหมพี่น้อง เราไม่มีวันยอมให้ล้มรัฐบาลของเราอย่างเด็ดขาดใช่ไหมพี่น้อง พี่น้องครับ การต่อสู้ ของมนุษย์โลก ต้องยอมรับครับว่า วันนี้พรรคประชาธิปัตย์ เขาดูถูกพี่น้องคนเสื้อแดง บอกว่าชนชั้นต่ำชนชั้นไพร่ชนชั้นยากย่าแล้วพ่อมึงเป็นชนชั้นไหนวะไอ้พรรคประชาธิปัตย์ ไอ้สุเทพเทือกสุบรรณไอ้แขนคด มึงก็คืออดีตกำนันคนหนึ่งที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี พี่น้องครับ วันนี้ประเทศไทย การต่อสู้ถ้านายสุเทพและนายอภิสิทธิ์พูดอย่างนั้น การต่อสู้ทางชนชั้น จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะกูไม่ยอมให้ชนชั้นสูงชนชั้นกลางกุมกลไกของประเทศอย่างเด็ดขาด เรา เป็นเจ้าของประเทศและเราเป็นเสียงข้างมากของประเทศเพราะฉะนั้นประเทศเป็นของพวกเราทุกคนไม่ใช่ของพวกมึง นักวิชาการทั้งหลาย อาจารย์ในมหาวิทยาลัยทั้งหลายจงฟังไว้ ว่า ถึงพวกคุณ จะร่วมมาต่อต้านพรบนิรโทษกรรม ในเงื่อนไขวันนี้ เงื่อนไขพรบนิรโทษกรรมหมดไป พวกคุณต้องกลับไปมหาวิทยาลัยไปสอนเด็กอย่าอยู่เด็กออกมาไล่รัฐบาลอีกอย่างเด็ดขาด วันนี้พี่น้องครับ ในมหาวิทยาลัยหลายสถาบัน สมุน ที่บอกว่าชนชั้นสูงสมุนของคนที่บอกว่าชั้นสูง เข้าไปกุมกลไกในมหาวิทยาลัย นั่นคือแลกตำแหน่ง ไม่ยอมให้อุดมการณ์ของตัวเองสามารถที่จะรับใช้ประชาชน แต่อาจารย์เดี๋ยวนี้กลับไปรับใช้ชนชั้นสูงซึ่งเป็นการทรยศต่อประเทศชาติและประชาชนพี่น้อง
แปลกๆนะฮะ
ไปบิดเบือนข้อเท็จจริง ไปบิดเบือนของสถานการณ์ภายในประเทศไปบิดเบือนเจตนารมณ์ของพี่น้องคนเสื้อแดง ไปบิดเบือนเจตนารมณ์ของพรบนิรโทษกรรมเพื่อรับใช้คงไว้ซึ่งอำนาจของพวกคุณอย่างเดียวไม่คิดถึงความเสียหายของประเทศว่าจะเป็นอย่างไร พี่น้องครับ พวกเราคนเสื้อแดง พี่น้องที่รักประชาธิปไตยที่เป็นพลังบริสุทธิ์ วันนี้เรานั่งมองมาเป็นเดือน แล้วเราก็รู้แล้วว่าการกระทำของพวกคุณนั้น ขาดเจตนารมณ์ที่ดีต่อประเทศชาติและประชาชน พวกคุณ ไปบังคับนักศึกษาบางสถาบันให้ออกมาไล่รัฐบาลร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์นี่หรืออาจารย์ในมหาวิทยาลัย ผม ต้องขอโทษ อาจารย์ที่ดีๆที่รักประชาธิปไตย สิ่งที่ท่านทำท่านเดิน ท่านทำถูกต้อง แต่ที่ผมพูดนั้นอาจารย์ที่บิดเบือนเจตนารมณ์ของการให้นักศึกษาออกมาทำอย่างนี้พี่น้องครับพวกเรารับไม่ได้ใช่ไหมครับพี่น้อง พวกเรารับไม่ได้ใช่ไหมพี่น้อง พี่น้องครับ แล้วที่สำคัญ คือ ตุลาการศาล ที่ออกมาสนับสนุน บอกว่าการต่อต้านพรบนิรโทษกรรมนั้น เป็นสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมพี่น้องนี่หรือตุลาการศาลของประเทศพี่น้องครับ คุณต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นกลาง คุณต้องไม่ก้าวก่ายอำนาจซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องประชาชนครับ การที่ออกมาพูดอย่างนี้ บอกว่านายสุเทพและนายอภิสิทธิ์สามารถตั้งศาลประชาชนได้นั้นพี่น้องครับเราก็สามารถตั้งศาลประชาชนพิจารณาโทษฆาตกรฆ่าประชาชนได้เหมือนกัน แล้วจะได้รู้กันว่า ศาลประชาชนนั้น พี่น้องคนเสื้อแดงหลายล้านคน ถ้า คุณตั้งศาลประชาชน แล้วคุณทำทุกวิธีทาง ทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปมากกว่านี้ ผมได้ข่าว ว่าจะมีการยกพล สร้างสถานการณ์เผาศาลากลางยึดศาลากลางแล้วก็เผา สถานที่ราชการหลายที่เพื่อที่จะสร้างความชอบธรรม ให้สถานการณ์เกิดวุ่นวาย เรียก คนอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาแทนที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์พี่น้องเหมือนที่เคยทำมายอมไหมครับ พี่น้องครับ แต่วันนี้ต้องยอมรับครับว่า กองทัพ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านเรียนรู้ จากการกระทำของรุ่นพี่ พลเอกสนธิยึดอำนาจเสร็จตัวเองมีอำนาจไม่สมกับที่ยึดอำนาจ ถูกเหยียดหยามย่ำยี ไม่ต่างกับตีงูให้พวกกากินใช่ไหมพี่น้อง วันนี้พลเอกสนธิ เห็นแล้วครับว่าการทำรัฐประหารมันไปไม่รอด ความขัดแย้งมันยิ่งขยายตัว ต่างชาติแซงชั่น ความเชื่อถือไม่มี เพราะฉะนั้น เขาต้องการที่จะทำให้ประเทศหมดความขัดแย้งลดแรงเสียดทานให้ประเทศเดินหน้าไปได้ พลเอกสนธิเป็นองคุลิมานกลับใจแล้วพี่น้อง การขับเคลื่อน พยายาม ที่จะสร้างเงื่อนไขให้กองทัพ แต่วันนี้กองทัพท่านเห็นแล้วว่าการทำอย่างนั้นประเทศชาติไปไม่ได้เขาเลยหยุดนิ่งไม่เอาด้วยกับพวกมันพี่น้อง วันนี้สิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขาจะใช้เป็นเครื่องมือต่อไป คือองค์กรที่พลเอกสนธิตั้งขึ้นใช่ไหมพี่น้อง องค์กรที่เกี่ยวเนื่อง จาก คนที่เขียนกฎหมาย ที่มาจากพลเอกสนธิ รัฐธรรมนูญปี 50 ไม่ว่าปปช.ศาลรัฐธรรมนูญที่เป็นเครื่องมือที่พึ่งสุดท้ายของพรรคประชาธิปัตย์ของเครือข่ายอำนาจที่เขาต้องการล้มรัฐบาล กองทัพไม่สามารถสั่งได้แล้ววันนี้ เพราะฉะนั้นเหลืออย่างเดียวคือพ่อศาลรัฐธรรมนูญของพวกมันใช่ไหมพี่น้องศาลรัฐธรรมนูญคือพ่อของพวกมัน หลายเรื่องหลายราวครับ ถูกส่งไปอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ พี่น้องครับ จำเหตุการณ์สมัยท่านนายกสมชายได้ไหม พวกนั้น ออกมาชุมนุม ยึดสนามบิน ยึดทำเนียบ สร้างความปั่นป่วนเต็มไปหมด ผลที่สุดครับ ออกมายึดทำเนียบหลายเดือน แต่รัฐบาลอยู่ได้พี่น้อง รัฐบาลไม่ได้ล้มด้วยการชุมนุมและขับไล่ รัฐบาลล้มโดยองค์กรเหล่านี้แหละครับพี่น้องศาลรัฐธรรมนูญหรือปปช.ที่เตรียมดาบไว้ฟันรัฐบาลยิ่งลักษณ์ของเราพี่น้องยอมไหม ยอมไหมครับ ยอมไหม เราไม่มีวันยอมอย่างเด็ดขาด เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ การต่อสู้ ของประชาชน จะต้องสามัคคีกันให้มั่น เข้าใจในสถานการณ์ให้แจ่มชัด ถ้าเราตกเป็นเครื่องมือ ไม่เข้าใจ เราก็จะเป็นฝ่ายถูกกระทำอย่างนี้ไปตลอด ชีวิตของพวกเรา ความต้องการ ไม่ว่าสิ่งที่ความฝันอันสูงสุดคือระบบประชาธิปไตย เราไม่มีทางได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวต้องอยู่ในคนเสื้อแดงแตกแยกไม่ได้แม้แต่นิดเดียวพี่น้องครับ การต่อสู้นั้น มันยืดเยื้อยาวนาน การต่อสู้ให้ได้มาซึ่งความเป็นธรรม ยุติธรรมประชาธิปไตยได้รัฐธรรมนูญอำนาจอธิปไตยอำนาจสูงสุดอยู่ในมือประชาชนนั้น ต้องประกอบด้วย 1. ผู้รักประชาธิปไตย 2. พรรคการเมืองที่ยึดหลักในระบบประชาธิปไตย 3. ข้าราชการทหารตำรวจนิสิตนักศึกษาอาจารย์ในมหาวิทยาลัยข้าราชการต้องรวมกลุ่มกันเพื่อที่เป็นองค์กรเป็นกระบวนการที่แข็งแกร่งไปสู้กับอำนาจที่ถือกลไกของประเทศอยู่ พี่น้องครับนี่จะได้มาซึ่งระบบประชาธิปไตย พี่น้องครับหลายประเทศ พี่น้องประชาชนเขาออกมาต่อสู้ยืดเยื้อยาวนาน ระยะเวลาอันยาวไกล ถึงจะเจ็บ จะตายจะถูกยิงถูกฆ่า แต่หัวใจของผู้รักประชาธิปไตยทุกคน ไม่มีวันท้อถอยและก็ถอยอย่างเด็ดขาดใช่ไหมพี่น้องนี่คือหัวใจของผู้รักประชาธิปไตยทั่วโลกครับพี่น้อง พี่น้องคนเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตยของประเทศไทยก็ไม่ต่างกับพี่น้องทั่วโลกใช่ไหมครับ พี่น้องครับเห็นไหมครับพื้นที่ตรงนี้ไม่ต่ำกว่า30 ไร่ พี่น้องประชาชนแดงพรึดเต็มไปหมดแล้วบนทางด่วนรถติดยาวหลายกิโลแสดงว่าพี่น้องประชาชนกำลังทะลักมาร่วมต่อสู้กับพวกเราเพื่อต่อต้านอำนาจที่กำลังจะมาครอบงำประเทศไทยอยู่ พี่น้องครับ วันนี้เราต้องเข้าใจ ท่านนายกยิ่งลักษณ์ เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านนายกยิ่งลักษณ์ไม่เคยตอบโต้การเมืองกับพรรคประชาธิปัตย์ในสภาเลย ยอมเจ็บปวดอยู่ในใจ ยอมให้เขาด่า ทนเจ็บอยู่คนเดียวเพื่อนำประเทศแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศในวันนี้ยอมเจ็บปวดอยู่คนเดียวพี่น้องเพื่อความสุขของประชาชน พี่น้องครับ เราต้องรู้ว่า สถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศในวันนี้ วิกฤตเศรษฐกิจของโลก มันเป็นกันทั้งโลก กำลังซื้อของโลกมันตกต่ำ ประเทศไทยนั้น จะต้องนำเงินตราต่างประเทศเข้ามาใช้จ่ายถึง 70% วันนี้พอกำลังซื้อต่างประเทศลดน้อย กำลังผลิตในประเทศที่จะต้องอาศัยต่างประเทศพี่น้องครับก็ส่งออกน้อยลง ท่านนายกยิ่งลักษณ์เอ้าตบมือให้ท่านสุนัยหน่อยพี่น้อง พี่น้องครับ เพราะฉะนั้น ท่านนายกยิ่งลักษณ์ต้องเดินทางไปต่างประเทศ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นกลับคืนสู่ประเทศไทย วันนี้เราจะเห็นครับว่า นักท่องเที่ยวต่างประเทศ กำลังทะลักเข้ามาประเทศปีนี้68 ล้านคนมากที่สุดที่เคยมีในประเทศไทยพี่น้อง นี่คือผลงานนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ล้วนๆเลยพี่น้อง ออกมาด่าท่านนายกยิ่งลักษณ์ทุกวัน ด่าทุกวัน นั่นแหละครับพี่น้องถ้า เป็นท่านสุนัยด่ากลับเลยพี่น้อง เป็นวรชัยด่ากลับเลยพี่น้อง และถ้าเป็นท่านทักษิณท่านทักษิณก็ไม่ยอมด่ากลับเลยพี่น้อง แต่นายกยิ่งลักษณ์ทนความเจ็บปวดอยู่คนเดียวเพื่อทำงานให้ประชาชนตบมือให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์ด้วยพี่น้องครับ พี่น้องสู้ไหม สู้ไหม สู้ไหม เอาละครับพี่น้องครับโฆษกมาบอกว่าหมดเวลา เดี๋ยวเจอกันไหม ถ้า ยังมีการไล่รัฐบาลพวกเราจะตั้งเวทีกลางกรุงสู้กับมึงกูไม่กลัวมึงขอบคุณพี่น้อง
ขอเสียง